Three Bond หกหกหกศูนย์ เป็นน้ำยาตรวจเช็คการรั่วซึมของระบบแก๊ส ระบบคอมเพรสเซอร์ ระบบแรงดัน ระบบสูญญากาศ และบริเวณข้อต่อท่อต่างๆ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำ จึงไม่ทำให้เกิดสนิม ง่ายต่อการเกิดฟองและการใช้งาน ได้รับมาตรฐาน เจ ไอ เอส ของญี่ปุ่น วิธีการใช้ เขย่ากระป๋องก่อนใช้ ฉีดน้ำยาบริเวณที่ต้องการจะตรวจสอบการรั่วซึมของแก๊ส ถ้าเกิดการรั่วซึมของแก๊ส ก็จะเกิดเป็นฟองขึ้นมา ให้รีบจัดการกับรอยรั่วนั้นทันที